ยอมแพ้แม้มีอุปสรรคมากมายมีขวากหนามอยู่ข้างหน้าคุณนพดลก็เป็นคนที่เป็นนักต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณการต่อสู้ให้คุณนั้นนี้แล้ววันพรุ่งนี้ นะครับที่กำลังจะเดินทางมาถึงปีนี้คุณจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้นะครับคุณจะได้ของขวัญจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการในช่วงท้ายๆปีนี้นะครับให้ตั้งสมาธิตั้งสติให้ดีการงานกำลังเข้ารูปเข้ารอยนะครับถ้าเกิดว่ากำลังติดอุปสรรคต่างๆไม่ต้องนะครับตกใจดวงคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับคุณนพดลครับตั้งแต่หลังวันเกิดมาแล้วเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลังวันเกิดมาแล้วดวงคุณยังร้อนๆอยู่ แต่ในช่วงที่นะครับดร.ไมล์ได้นำเรียนคุณนพดลไปเมื่อสักครู่นี้ว่าช่วงปลายๆนะครับปลายปีก็คือตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนตอนปลายๆนะครับไปจนถึง ต้นธันวาในช่วง ข้อต่อของเดือนพฤศจิกาเข้าสู่ธันวานี่แหละครับแล้วก็ตลอดทั้งธันวาคุณจะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินอย่างฟลุกๆการงานด้วยนะครับก็ขอให้ตั้งสมาธิให้ดีเมื่อออกหน้าไพ่แบบนี้คุณนพดลครับ ไม่ต้องไปรอให้โชคดีนะครับ คุณต้องสะสม บุญบารมีเอาไว้เมื่อบุญเยอะนะครับบารมีก็เกิดเมื่อบารมีเกิดโชคก็หลั่งไหลเข้ามาเป็นเรื่องของนะครับกระบวนการต่างๆของบุญและกรรม คุณนพดลครับแนะนำให้คุณไปปล่อยสัตว์นะครับเช่นโคกระบือไถ่ชีวิตโคกระบือและอธิษฐานจิตให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะครับและก็ข้อสำคัญเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ให้ มีวัดวาอารามศรัทธาให้ไปบริจาคนะครับหลอดไฟให้กับวัดวาอารามอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยคุณนพดลครับอยากจะรู้เรื่องขององค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บารมีคุณว่าคือองค์ใดจะได้บูชาได้อย่างถูกต้องเพื่อความเจริญและสิริมงคลในชีวิตของคุณนะครับตั้งสมาธิให้ดี 1 2 3 4 5เราไปดูซิว่านพดลนั้นนะครับมีองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บารมีคุณนพดลนั้นคือองค์ใด ค่อนข้างชัดเจนนะครับดูจากวันเดือนปีเกิดที่คุณนพดลให้มานั้นจาก SMS นะครับแล้วก็ไปสอดคล้องกับไพ่ใบแรกที่คุณเลือกไว้คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเป็นนักต่อสู้และคุณเป็นคนที่มีจิตใจดี ตั้งแต่เกิดเลยนะครับดวงของคุณนั้น 21 กันยายน 2521 คุณเป็นคนที่มีองค์เทพก็คือมีองค์พระพรหมดูแลคุณอยู่ นะครับพระพรหมก็คือหนึ่งในมหาเทพนะครับหนึ่งในตรีมูรตินั่นเอง พระพรหมเป็นเทพแห่งความเมตตาเป็นเทพแห่งความนะฮะรัก เพราะฉะนั้นบุคลิกคุณจึงเป็นคนที่นะครับเป็นคนเอื้ออาทรคนเห็นอกเห็นใจเอาใจเขามาใส่ใจเรามีน้ำใจกับเพื่อนฝูงมีน้ำใจกับคนในครอบครัวนะครับน้ำใจของคุณนั้นมากกว่าน้ำเงิน นะครับเอาเป็นว่าให้คุณนพดลหมั่นบูชาองค์พระพรหมบ่อยๆเอ่ยพระนามท่านบ่อยๆหาบทสวดบูชาพระพรหมมาอุปสรรคในชีวิตเจออะไรปรับทุกข์กับท่านความทุกข์ความสุขเล่าให้ท่านฟังเรื่องราวของชีวิตของคุณและท่านจะประทานความสำเร็จให้กับคุณนั่นคือองค์พระพรหมนะครับคุณนพดลสู้ต่อไปนะ เอาละครับญาติธรรมรอสายอยู่นะครับวันนี้ทาง 029423319 ดูซิว่าจากจังหวัดใดเอ่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับท่านจากจังหวัดไหนเอ่ย
สระบุรีค่ะ
สระบุรีนะฝนตกไหมครับวันนี้
ตกมาติดๆกันแล้วค่ะน้ำท่วมด้วยอาจารย์
อ๋อน้ำท่วมเลยใช่ไหม
ค่ะสงสารคนที่บ้านอยู่ติดน้ำมากเลย
โอ้ครับเห็นว่าน้ำท่วมตรงลำตะคองเป็นต้นไปเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้เปิ้ลอยู่ในเมืองค่ะ
อ๋อนั่นอยู่ในเมือง
ค่ะ
นะครับ
เมื่อวานนี้ยังเอามุ้งไปแจกเขาเลย
โอ้ดีดีดีอานิสงส์นะครับได้รับอานิสงส์วันนี้เดี๋ยวเราแผ่บารมีช่วยคนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมหน่อยดีไหมฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวอธิษฐานจิตถึงองค์พระแม่คงคานะครับให้ท่านช่วยแล้วก็เรื่องราวขององค์พระพิฆเนศนะครับให้ท่านได้ช่วยปัดเป่าเรื่องของทุกอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ เราสวดองค์พระพิฆเนศพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
คุณอภิสราใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พระอภิสราสวดวันนี้โอมกัมกนปัตตเยนะฮะ
ค่ะสวดทุกเย็นค่ะ
โอมกัมกนปัตตเยนะ
โอมกัมมัตเย
เดี๋ยวพร้อมๆกันนะครับ1 2 3 โอมกัมกนปัตตเยนะมหา
โอม
โอมกัมกนปัตตเยนะมหา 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 ขอให้บารมีขององค์พระพิฆเนศช่วยปัดเป่าเรื่องของอุทกภัยที่กำลังเกิดขึ้นในหลายจังหวัด ทั่วประเทศไทยด้วยในขณะนี้ขอให้นะครับน้ำท่วมทั้งหลายจงปัดเป่าพิษภัยจงหมดลงจงพัดผ่านไปด้วยดี เอาละครับคุณอภิสราวันนี้มีอะไรให้อาจารย์ดร.ไมล์รับใช้เอ่ย
ค่ะเมื่อวันที่15อาจารย์ไม่ได้เปิดคลื่น ไม่งั้นญาติธรรมทุกเสียทุกสาย อาจจะได้รับโชคลาภจากอภิสรา
ครับ
อภิสรา อยากจะถามอาจารย์ว่า พอดีว่าอภิสรามีโชค
ครับ
ค่ะแล้วอภิสราอยากจะถามว่าถ้าอภิสราจะเปลี่ยน ติจู้ที่บ้านนะ
ครับ
ดีไหม
คุณอภิสรามีบูชาปีจูเอียะอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะพอดีว่า
ครับ
หลังมังกรนะหักออกจากกัน
ครับ
แล้วก็ดิฉันก็เลย ลากราบไหว้ แล้วก็ขอพรท่านว่าถ้ามีโชคมีลาภ
ครับ
อภิสราก็จะเปลี่ยนศาลเจ้าใหม่ พอดีว่าอภิสราถูกสามตัวตรง อภิสราก็คิดว่าจะเปลี่ยน
ก็เลยอยากจะลองสำรวจผ่านทางไพ่ยิปซีดูว่าจะดีไม่ดี
ค่ะจะถามอาจารย์เปิดดูว่าเปลี่ยนดีไหม
ได้ครับคุณอภิสราวันเดือนปีเกิดครับ
วันที่26กรกฎาค
ครับผม
ม2516ค่ะ
2516วันจันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไร
วันพฤหัสค่ะ
พฤหัสเวลาเกิดทราบไหมครับ
บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงมั้งค่ะ
บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะคุณอภิสราตั้งสมาธิดีๆนะนึกถึงครับผม
อาจารย์หนูไม่ได้อยู่หน้าจอโทรทัศน์
ได้ครับเดี๋ยวยกมือขึ้นนะครับยกมือซ้ายขึ้นนะครับ นะครับพร้อมนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5เอาละครับยกมือซ้ายขึ้นระลึกถึงสัญลักษณ์ของโอม เอาละครับช่วยผมเลือกไพ่1ใบ ซ้ายหรือขวาก็ได้
อาจารย์ไพ่มีทั้งหมดกี่ใบนะคะอาจารย์
ไพ่มีทั้งหมด78ใบครับ
ขอใบที่ บ้านเลขที่ 4/4 ขอใบที่44ดีกว่า
44จากซ้ายหรือขวาเอ่ย
ซ้ายไปขวาค่ะ
ซ้ายไปขวานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44คุณอภัสราบ้านเลขที่44พอดีเลยใช่ไหม
บ้านเลขที่ 4/4ค่ะ
อ๋อ 4/4 นะ แสดงว่าเป็นคนที่สวดมนต์เป็นประจำตามที่ดร.ไมล์แนะนำใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ค่ะ
นะ
ขอทำพิธีขอเงินจากพระจันทร์ด้วยอาจารย์
โอ้ดีมากตั้งแต่ขอเลยถูกหวยเลยนะ
สำลิดผล ค่ะก็วันนั้นอาจารย์เป็นอัดรายการอ่ะ
ครับใช่
ไม่งั้นถูกหวยกันหมดแน่เลยเพราะอภิสราชอบพิมพ์
โอ้ใช่
SMS ไปให้ดู
โอ้ดีมากเลยดีมากคุณอภิสราครับถ้าดูจากหน้าไพ่ออก9เหรียญทองแล้วก็มีองค์เทพท่านดีดพิณด้วย
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าท่านน่ะดีใจที่คุณตั้งใจจริงจะเปลี่ยนให้ท่านนะ
ค่ะ
ท่านสื่อในคำอธิษฐานของคุณได้
ค่ะ
ท่านรับรู้ในความปรารถนาดีของคุณ และคุณได้รับโชคจากเงินตรงนั้นน่ะคุณก็เอามาที่จะ เปลี่ยนแปลงที่อยู่ให้กับท่าน
ค่ะ
ท่าน happy มากเลย
นะคะ
นะครับแล้วก็ท่านก็สาธุการด้วยคุณยกมือขึ้นสาธุการกับท่านสิ
สาธุ
นะครับ ท่านรับรู้นะครับ
ค่ะ
ในขณะที่ดร.ไมล์พูดนะครับยังมีปฏิกิริยาทางร่างกายคือแก้วหูลั่นเลยเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะครับต้องกลืนน้ำลาย
ค่ะ
เหมือนเรา
หนูนั่งโทรแล้วก็มองท่านอยู่เพราะว่าหนูเป็นคนชอบแต่งให้ศาลเจ้าสวยงาม
นะครับ ดีครับจะกลับจะเปลี่ยนจากเดิมนี้เป็นไม้หรือเปล่าฮะ
ค่ะเป็นไม้ก็แต่หลังก็ปานกลางค่ะแต่อยากจะใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ ครับ ได้ก็สมความปรารถนาเลยนะครับก
ค่ะ หนูเกิดมายังไม่เคยถูกสามตัวตรง
็ อนุโมทนาบุญด้วยเลยนะ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับเจียดนิดนึงทำบุญด้วย
ค่ะทำค่ะ
นะครับอธิษฐานจิตถึงองค์เทพที่คุณนะครับศรัทธาและนับถือนะ
อาจารย์หนูสั่งขนมลาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปโอนตังแล้วนะ
ยินดีครับ
ค่ะพอดีว่าหนูมีองค์พระพิฆเนศแต่ว่าหนูมีเป็นแค่ภาพสามมิติอาจารย์
อ๋อครับ
แต่หนูก็ตั้งไว้ที่โต๊ะหมู่ ก็สวยดีอาจารย์ใส่กรอบเรียบร้อย
โอ้ดีมากเลย
และหนู
ไม่ว่าจะเป็นเทวรูปหรือเทพหรือภาพก็สามารถสื่อสารกับท่านได้ครับไม่ต้องกังวลนะ
ค่ะ หนูออกไปตอนเย็นค้าขายหนูก็ตั้งนมแล้วก็ท่องตามอาจารย์บอก
ดีมากครับให้ทำเสมอต้นเสมอปลายนะและโชคก็จะหลั่งไหลเข้ามานะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะอาจารย์หนูไม่รบกวนละ
ขอบคุณคุณอภิสรานะ ยินดีครับ
เพราะว่าคนอื่นจะได้ใช้ สายบ้าง อาจารย์คะ
นมัสการครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนมัสการ ทุกวันที่1กับวันที่16กลายเป็นวัฒนธรรมของคนที่ดูรายการดร.ไมล์ว่า นะครับบางท่านสามารถจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ก็จะช่วย SMS มาบอกโชคนะครับเรารู้โชคก็อยากจะบอกโชคนั้นให้กับ บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมทั่วประเทศด้วย นะครับทุกวันที่16ก็มักจะมีหนึ่งในบรรดาญาติธรรมหลายๆคนจากทั่วประเทศถูกหวยกันเป็นแถวๆเลยนะครับ บางท่าน ติดตามรายการนี้โดยตลอดก็ได้รับโชคไปนะครับบางท่านก็ได้รับจากความฝันบ้างได้รับจากแรงดลใจได้รับจากสิ่งที่มองไม่เห็นบ้างก็มีนะครับบางท่านก็มีการแจกจ่าย SMS วัฒนธรรมในการทำบุญผ่าน SMS จึงเกิดขึ้นจากรายการนี้เป็นรายการแรกบนหน้าปัดของ TCC นะครับเป็นวัฒนธรรมที่มีญาติธรรมฝากข้อความเป็นธรรมะดีๆบทคาถาหรือบทมันตราดีๆที่อยากจะแจกจ่ายให้คนได้อ่านทั่วประเทศ บางท่านที่จะพิมพ์หนังสือมนต์แจกนะครับเขาบอกการให้ธรรมะทั้งปวง การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงอานิสงส์อย่างมากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการพิมพ์ SMS แจกธรรมะเป็นทานก็ถือว่าได้อานิสงส์อย่างมากมายเลยทีเดียวพิมพ์ข้อความมานะครับส่งมาที่ 4535808 ก็โมทนาบุญมาณโอกาสนี้ด้วย เอาละครับญาติธรรมรอสายอยู่นะครับนมัสการสวัสดีครับ
สวัสดีครับตัวจริงเสียงแท้ครับ